สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาแบ่งปันข้อมูลกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะวันนี้มี แปด ขั้นตอนนะครับสำหรับในเรื่องของการลงแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าทางด้านของคลังก็เผยข้อมูลนะว่าทางด้านของ Super App เนี่ยนะครับผมก็จะมีการใช้ในเรื่องของแอปทางรัฐเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเชื่อมข้อมูลหลังบ้าน ไปลิงก์กับในเรื่องของแอปธนาคาร ในเรื่องของการเตรียมพร้อมการใช้จ่าย ก็คือการสแกนปกติผ่านแอป Mobile Banking ของเราที่เรามีในแต่ละธนาคารเลย แต่จะมีนะครับผมนะ Super App หรือเขาเรียกว่าแอปทางรัฐตรงนี้แหละ คอยนะครับเชื่อมโยงข้อมูลของเราอยู่นะเพื่อจะเชื่อมหลังบ้านกันอีกทีหนึ่งอ่ะวันนี้เราจะมาดูกันครับว่า แปด ขั้นตอนในการลงแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยทำการอย่างไรให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เราเริ่มจากในเรื่องของเกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายท่านก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะนะครับผมในส่วนของแอปทางรัฐเนี่ยก็มีประโยชน์โอ้โหมากเลยทีเดียว เพื่อจะติดต่อในเรื่องของการทำธุรกรรมรวมไปถึงนะครับในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลต่างๆสำหรับภาครัฐเนี่ยมากมายเลยนะครับผมนะหนึ่งในนั้นครับโครงการที่เตรียมพร้อมไว้ช่วงไตรมาสสามจะมีการลงทะเบียนรวมถึงไตรมาสสี่ก็จะมีการใช้สิทธิ์ถ้าไม่มีการเลื่อนแต่อย่างใดก็จะเป็นข้อมูลตามนี้นะครับทีนี้ข้อมูลหนึ่งที่กระทรวงการคลังแนะนำก็คือเกี่ยวกับแอปข้อมูลที่จะเชื่อมหลังบ้าน เพื่อจะเชื่อมต่อกับในเรื่องของธนาคารที่เรียกว่า Mobile Banking คือแอปพลิเคชันการจ่ายเงินนะของพวกเราปกตินะครับ วิธีการลงทำอย่างไรนะครับในเรื่องของแอปทางรัฐนะครับท่านสามารถเข้าไปที่นะครับระบบ iOS นะฮะหรือว่าระบบ Android ก็ขึ้นอยู่กับว่าโทรศัพท์ของท่านนะครับพอเข้าไปแล้วนะครับผมให้พิมพ์ค้นคำว่าทางรัฐนะครับผมสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันตรงนี้นะก็คือนะครับให้ทำการกดติดตั้งเลยแล้วก็รอมันโหลดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งนะนะครับเมื่อโหลดเสร็จนะมันจะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับผมก็คือเขียนคำว่าเปิดแอปขึ้นมานะนะครับ step ที่สองหรือขั้นตอนที่สองพอเราเปิดแอปเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับนะครับการสมัครสมาชิกหรือว่าเข้าสู่ระบบหมวดหมู่สิทธิเช่นครับสิทธิพิเศษเรื่องของยานพาหนะการเงินการประกันสุขภาพข้อมูลโอ้โหเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับเกี่ยวกับสาธารณูปโภคการศึกษาอันนี้ก็เช็คกยศได้นะนะครับผมในเรื่องของแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับขั้นตอนที่สองนี้นะครับเรากดตรงบริการตรงนี้แหละหน้าหลักนะถ้าไม่อยู่ในหน้านี้ก็กดเข้าตรงนี้ครับกดเข้าสู่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยนะก็คือสมัครสมาชิกนะครับหรือว่าเข้าสู่ระบบนะในขั้นตอนที่สองครับ มาสู่ขั้นตอนที่สามก็จะมาปรากฏครับผมให้เราเนี่ยสมัครหรือว่าให้เลือกว่าท่านจะสมัครผ่านอะไรหลายท่านอาจจะมีในส่วนของนะครับไทย ไอ ดี ก็สามารถนะครับกดปุ่มสมัครทางรัฐด้วยไทย ไอ ดี ตรงนี้ได้นะครับหรือช่องทางอื่นก็ไม่ว่าจะเป็นตู้บนเติมเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้มากมายเลยก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกรูปแบบไหนอย่างไรนะครับหรือนะครับหลายท่านบอกว่าเอ้ยเรามีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่แล้วนะเราก็ใช้นี่เลยฮะสมัครด้วยบัตรประชาชนนะท่านก็คลิกตรงนี้เลยนะพอคลิกไปในขั้นตอนที่สามนะครับก็จะมาปรากฏนะครับในขั้นตอนนี้ ท่านเตรียมนะครับในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนตรวจสอบนิดนึงบัตรของเราเนี่ยนะครับสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะย้ำเพราะว่าการใช้หรือการสแกนเนี่ยเขาให้สแกนทั้งหน้าบัตรประชาชน รวมไปถึงหลังบัตรประชาชนอันนี้นะครับต้องมีความสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแสงได้ไหมอะไรต่างๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กดปุ่มครับสมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชนในกระบวนการขั้นตอนที่สามครับ มาสู่ขั้นตอนที่สี่ เป็นในเรื่องของข้อกำหนดและก็ความเป็นส่วนตัวนะอันนี้ก็สามารถที่อ่านรายละเอียดพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง ก็จะมีในเรื่องของนะครับนะช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ให้ท่านติ๊กถูกฉันยินยอม นะเรื่องของการอ่านข้อกำหนดเงื่อนไขตรงนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยกดปุ่มข้างล่างสีเขียวนะครับเขียนข้อความสีขาวว่ายอมรับตรงนี้นะในขั้นตอนที่สี่ครับ กดปุ่มยอมรับครับ มาสู่กระบวนการขั้นตอนที่ห้าเนี่ยฮะอันนี้ก็คือเขามีข้างล่างบอกว่าเริ่มสแกนหน้าบัตรอ่ะอันนี้ก็ต้องมีสแกนหน้าบัตรคำแนะนำนิดนึงครับระวังนิ้วหรือสิ่งนะครับของปิดบังข้อมูลบัตรเนี่ยฮะเขาบอกว่าถ้าจับก็จับประมาณแบบนี้นะใช้นิ้วโป้กับนิ้วชี้นะนะครับจับแบบนี้แสงสว่างต้องได้ ระวังแสงสะท้อนของบัตรด้วยนะครับเพราะว่าบัตรเนี่ยมันจะมีลายเส้นลายน้ำกลมๆถูกปะที่อยู่ในนั้นอยู่ท่านก็ต้องดูแสงตรงนี้ให้ดีนะครับแสงสว่างต้องได้มองเห็นต้องชัดนะครับเมื่อเราเตรียมพร้อมดังคำแนะนำเขาเรียบร้อยก็กดปุ่มเริ่มสแกนหน้าบัตรนะครับ เราก็นะครับขั้นแรกเขาบอกว่าอนุญาตนะครับให้ทางรัฐถ่ายรูปแล้วก็บันทึกวิดีโอไหมนะอันนี้เราก็กดอนุญาตไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ดำเนินการนะครับผมนะทำการอะไรครับทำการสแกนนะครับหรือว่าถ่ายรูปหน้าบัตรก่อนนะนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างข้างล่างนี่แหละนะแล้วก็จะมีวงกลมเล็กๆสี่เหลี่ยมข้างล่างถูกไหมวงกลมเล็กก็จะเป็นครุฑมุมซ้ายด้านบนแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับมุมขวาด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าเรานั่นแหละนะมันจะมีรูปของเราอยู่นะครับอ่ะก็สแกนไปนะครับก็ให้มันอยู่ในกรอบอะไรเงี้ยนะครับให้ถูกต้องเขาก็จะมีนะเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์หรือเขาเรียกตัวเลขระบุนะครับเกี่ยวกับความถูกต้องตรงนี้อ่ะท่านก็ดำเนินการนะครับผมถ่ายรูปไว้นะครับ เมื่อเสร็จครับเขาก็จะให้มาสู่กระบวนการสแกนด้านหลังบัตรเช่นเดียวกันก็เอาบัตรหลังบัตรตะกี้แหละนะมันก็จะมีสองปุ่มปุ่มที่เป็นนะครับเขาเรียกว่าตรงกับเขาเรียกว่าทองเหลืองใช่ไหมนะหรือชีฟตรงนี้นะครับให้ท่านให้ตรงกับในเรื่องของนะครับฝั่งทางนี้เช่นเดียวกันอ่ะอันนี้ก็จะเป็นนะลักษณะของกระบวนการขั้นตอนที่หกนะครับก็คือเกี่ยวกับการสแกนหรือถ่ายรูปด้านหน้าบัตรประชาชน ตามด้วยด้านหลังบัตรประชาชนนะแต่ว่าตรงนี้หลายท่านอาจจะยากนิดนึงนะต้องดูแสงดูนู่นนี่นั่นนะครับให้เรียบร้อยนะครับในการที่จะดำเนินการสแกนนะครับ ต่อมาครับผมนะมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่เจ็ดนะครับอันนี้เมื่อดำเนินการนะครับสแกนด้านหน้าบัตรประชาชนด้านหลังบัตรประชาชนสมบูรณ์แบบเรียบร้อยก็ตรวจสอบชื่อนามสกุลรายละเอียดของบัตรประชาชนของท่านให้ถูกต้องแล้วเขาก็จะมาให้ยืนยันเกี่ยวกับการสแกนใบหน้า อันนี้เขาก็จะมีบอกนะครับเช่นพยักหน้าช้าๆอย่างต่อเนื่องหันซ้ายหันขวาระยะนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการประมวลผลอันนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการสแกนใบหน้าแล้วก็ดำเนินการนะครับนะ รอระบบประมวลผลนะครับก็จะมีขีดถูกตรงนี้เสร็จสิ้นก็คือว่าทำการสแกนใบหน้าสมบูรณ์แบบแล้วนี่นะครับนี่คือกระบวนการขั้นตอนที่เจ็ดนะครับยังไม่จบครับและกระบวนการขั้นตอนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการตรวจสอบอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็มาดำเนินการนะครับในเรื่องของการตั้งชื่อก็ดูตามนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะว่านะครับเขามีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรนะครับก็ตั้งชื่อไป เสร็จแล้วนะครับเมื่อท่านตั้งชื่อตามเงื่อนไข เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาสู่ในเรื่องของการตั้งพินโค้ดนะครับผมเขาก็จะให้ท่านตั้งพินนะด้วยกันหกหลักท่านก็จะต้องกรอกนะครับพินหกหลักตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับผมนะเพื่อยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งนะเสร็จแล้วก็เปิดในเรื่องของการสแกนใบหน้านะครับผมเพื่อจะเข้าใช้งานนะครับก็จะสะดวกมากขึ้นนอกจากใช้พินแล้วก็สามารถสแกนใบหน้าได้เอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการลงแอปพลิเคชันทางรัฐเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการติดต่อศูนย์ราชการต่างๆนะครับนั่นคือเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการรองรับโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็เตรียมพร้อมไว้ภาพประมาณนี้ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังที่อัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบภาพประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ